มีคนถามหาไม้ยักษ์เยอะนะครับไม้ยักษ์แต่วันนี้ผมจะรีวิวไม่หมดนะครับรีวิวไม่หมดนะครับก็จะรีวิวแค่ประมาณสัก มีประมาณสัก9ต้นนะครับไอ้พวกนี้โซนพวกนี้ไม่ได้รีวิวนะครับแต่ถ้าใครอยากได้ก็ทักมานะครับ ไม้พวกนี้นะครับคัดมาหมดทุกต้นนะครับนะฮะไม่ต้องกลัวว่าจะได้ไม้ไม่สวยนะครับไม่ต้องกลัวนะครับถ้าไม้ไม่สวยก็จะขายอีกราคาหนึ่งนะครับ ต้นละ200 บาทหมดทุกต้นนะครับรวมส่งแล้วนะครับรวมส่งแล้วนะครับส่วนพวกนี้นะครับก็จะขายมีไม้ด่างด้วยนะครับมีด่างสรัญญาด้วย ด่างสรัญญาด่างหินอ่อนนะครับผมอันนี้ขายเป็นคู่นะครับพวกด่างนี่ขายเป็นคู่ พวกด่างนี่ขายราคาอยู่ที่300 บาทรวมส่งนะครับคู่ละ300 บาทรวมส่งนะครับ ส่วน อันเนี้ยสูงๆเนี่ย3ต้นเนี่ยนะครับเห็นไหม ไอ้3ต้นเนี่ยนะครับผมขายอยู่ที่500 บาทนะครับ3ต้นเนี่ยมีแดงเหลืองม่วงนะครับแดงอุดมทรัพย์ แล้วก็เหลืองนี่ก็ดอกใหญ่นะครับแล้วก็ม่วงไต้หวันนะครับ3ต้นนี้ผมขายอยู่ที่500 บาทนะครับใครรับนี่ก็คือต้องรับ3ต้นนี้นะครับนะ500 บาทรวมส่งแล้วนะครับ โอกาสดีๆอย่างนี้หาไม่ได้แล้วนะอันนี้มาชุดที่1เลยนะครับนี่ครับ500 บาทรวมส่งนะครับมาคู่ที่2มาชุดที่2นี่ครับ อันนี้คู่ที่2นี่นะครับดูประมาณนี้นะครับ อันนี้300 บาทรวมส่งนะครับมาคู่ที่3ชุดที่3นะครับ300 บาทรวมส่งนะครับด่างสรัญญานะครับนะด่างเขาแกะนะครับสวยๆนะครับเวลาออกดอกมาเห็นไหมดอกเขาเล็กๆอย่างนี้นะครับเห็นไหมสวยเลยนะครับ นะฮะ อันนี้คู่ที่4ชุดที่4นะครับชุดที่4นี่อย่างนี้นะผมจะแปะป้ายไว้นี่เห็นไหมเพื่อมันแสงมันจัดเกินนะครับ ชุดที่4นะครับก็300 บาทรวมส่งนะครับมาชุดที่5นะครับชุดที่5นี่ไม้สีนะครับไม้สี อันนี้ออกสีบานเย็นนะครับบานเย็นขอบบานเย็นนะครับตัวนี้นะครับ ขอบบานเย็นนะครับเป็นดอกใหม่นะครับดอกใหม่อันนี้ดอก ห่อเงินห่อทองนะครับห่อซับนะครับสีเหลือง อมชมพูนะครับขอบชมพูข้างในสีเหลืองใจกลางสีอะไรขาวๆออกเหลืองๆนะครับสวยนะครับดอกนี้นะครับ คู่นี้300 บาทนะครับรวมส่งนะครับมาคู่ที่6นะครับคู่ที่6ด่างสรัญญาคู่กับด่างสรัญญานะครับ300 บาทรวมส่งนะครับคู่ที่7นะครับด่างหินอ่อนคู่กับด่างสรัญญานะครับ300 บาทรวมส่งนะครับมา คู่ที่8นะครับด่างสรัญญาคู่กับด่างสรัญญานะครับ300 บาทรวมส่งนะครับคู่ที่9นะครับ ด่างสรัญญาคู่กับด่างสรัญญาเหมือนกันนะครับ300 บาทนะครับมันต้องเอาเป็นคู่นะครับเพราะว่าถ้าเอาเป็นต้นเดียวเนี่ยคุณจะเสียค่าส่งมันจะ ผมก็ไม่คุ้มคุณก็ไม่คุ้มนะครับเอาเป็นคู่อย่างนี้คุ้มกว่านะครับนะราคาไม้ด่างนี้ก็โอ้ราคานี้นานๆมาทีนะครับ อ่ะมาชุดที่10นะครับชุดที่10นะครับชุดนี้นะครับห่อเงินห่อทองนะครับอันนี้ดอกโอรสนะครับ ต้นนี้นะครับ300 บาทรวมส่งนะครับ ชุดที่11นะครับ มีแดงนะครับอันนี้แดงอันนี้เหลืองนะครับนี่ต้นคู่ด้วยนะครับ300 บาทรวมส่งนะครับมาชุดที่12นี่อาจจะแพงหน่อยนะฮะ เหลืองนะครับอันนี้โอรสระฆังทองนะครับนี่ระฆังทองนี่เหลืองนะครับเป็น5ต้นนะครับต้นนี้นะครับ5ต้น400 บาทนะครับรวมส่งนะครับ ชุดที่14นะครับ มีอันนี้เหลืองคาราเมลเหลืองแสงเทียนนะครับคู่กับแดงนะครับเหลืองแสงเทียนนี่ดอกเข้มนะครับเป็นออกส้มๆนะฮะ อันนี้สีแดงนะครับผม300 บาทรวมส่งนะครับคู่ที่13นะครับมา คู่ที่13มาดูไม้แคระมั่งนะครับไม้แคระไม้นี่ไม้ยักษ์นะครับ ไม้ยักษ์ต้นที่1นะครับนี่200 บาทรวมส่งนะครับ ต้นที่2นะครับนี่ โฟกัสไหมเอ่ย เอาต้นที่1ดูใหม่นะครับผมกลัวไม่โฟกัสนะครับ นี่เอา นี่นะครับ300 บาทรวมส่งนะครับนี่ โฟกัสไหม ต้นที่2นะครับ นี่แคะนะครับ200 บาทรวมส่งนะครับแคะนะครับนี่ ชึบ ต้นที่3นะครับ200 บาทรวมส่งเหมือนกันนะครับต้นที่3นะครับ นี่ใครอยากได้แค่เอาไปจอดอกแล้วนะครับจอดอกแล้วนะครับเริ่มจะออกดอกแล้วนะฮะ ต้นที่4นี่ไม้ขวบปีแล้วนะครับมันเริ่มจะมีดอกแล้วนะครับ นี่200 บาทรวมส่งนะครับ อันนี้ไม้แคะเด้อต้นที่5นะครับ ต้นที่5 200 บาทรวมส่งเหมือนกันว่าเป็นพุ่มเลยนะครับเอาไปใส่กระถางนะครับผมแนะนำให้เปลี่ยนกระถางสวยๆนะครับตั้งหน้าระเบียงหรือตั้งโต๊ะกาแฟกิน ตอนเช้าๆนะครับได้บรรยากาศมากเลยครับต้นที่6นะครับนี่ดูไหมดูทรงนะต้นที่6นะครับนี่ ทรงสวยนะครับ200 บาทรวมส่งนะครับต้นที่7นะครับดูทรงสูงอันนี้ทรงสูงออกทรงสูงนิดหน่อยนะ ต้นที่7นะครับ200 บาทรวมส่งต้นที่8นะครับ อันนี้ออกเตี้ยๆเล็กๆเอาเปาะนะครับ สวยๆน่ารักเหมือนคนถ่ายนี่แหละ <laughs> นะครับเอาเปาะเหมือนกันนะครับสั้นๆเตี้ยๆนะครับ200 บาทรวมส่งนะครับชุดที่9ต้นที่9นะครับต้นสุดท้ายนะครับต้นนี้นะครับเห็นไหมโครงสร้างเห็นไหมสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ200 บาทรวมส่งนะครับผม ก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับส่วนไอ้พวกนี้คงจะรีวิวไม่หมดนะครับเนาะ เนี่ย มีอยู่ต้นที่9แล้วก็ทั้งหมดเนี่ย ก็เหลืออยู่ประมาณสัก20ต้นน่าจะได้นะครับ20 21 22ต้นนะครับเนี่ยพวกนี้นะครับใครอยากจะเอาก็ทักมานะครับพวกนี้จะ มีทั้งแคะมีทั้งไม่แคะนะครับก็ดูไซส์มันนะครับอย่างเพชรบ้านนาตัวนี้นะครับดูเพชรบ้านนา นี่ครับเพชรบ้านนามงกุฎสยามนี่สายพันธุ์เดียวกันนะครับนะ เนี่ยนะครับเห็นไหมโซโคทางน้ำนะครับสายพันธุ์เดียวกันนะครับตอนเล็กไม่สวยตอนโตมาสวยทุกต้น รับประกันนะครับเอาหัวรับประกันเลยนะครับนี่เพชรบ้านนานะครับเนี่ยมงกุฎสยามนะครับใบเขาจะมุกๆดีครับ ใบจอกสีเงินเงินนะครับของผมก็คือต้นนี้ครับนี่ ต้นนี้ อันนี้เมล็ดมาซื้อเมล็ดมานะครับเพชรบ้านนานะครับเนี่ยตอนนี้ใบร่วงหมดแล้วครับเปลี่ยนดินนะครับนี่ ต้นนี้นะครับพอโตมามันจะสวยทุกต้นนะครับเพชรบ้านนานะครับ นะฮะก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับเห็นไหมไอ้พวกนี้ก็200 บาทเหมือนกันเห็นไหมมีแต่ต้นสวยๆเหมือนกันเห็นไหมอ้วนๆเนี่ยเห็นไหมครับ อ้วนตุ๊กปุ๊กเลยนะครับนี่เห็นไหม นะครับบอกว่าจับต้นไหนก็ได้อ่ะต้นนี้ก็ได้อ่ะเอาต้นไหนล่ะ เนี่ยบอกว่าไม้พวกนี้ถ้าคุณพลาดจากตรงนู้นมานะครับคุณไม่ต้องเสียใจนะครับคุณบอกว่าเอาให้ผมสักหนึ่งต้นหน่อยจะอวบหรือจะเอาแคะแค่นั้นแหละครับผมจัดให้นะฮะหรือจะเอาโซโคทานัมแบบเพชรบ้านนา คุณจะเอาเนี่ยนะครับแบบนี้นะครับโซโคทานัมนะครับโอ้ยร่วงซะแล้ว นะครับไอ้แบบเนี้ย มันจะต้นมันจะไม่ใหญ่ไอ้ต้นมัน โซโคเนี่ยมันจะไม่สั้นแล้วก็เหมือนเพชรบ้านนานะครับเพชรบ้านนาเนี่ยไม่ใช่ โซโคทานัมเนี่ยนะครับมันจะสูงมันจะไม่สั้นเหมือนอาราบิคัมนะครับอาราบิคัมเนี่ยมันจะสั้นพอสั้นแล้วมันก็เตี้ยใช่ไหมครับแต่พวกนี้มันได้ทางสูงพอสูงแล้วมันก็จะ ไม่ค่อยอ้วนเท่าเขาเพราะว่ามันจะเอาสารอาหารเนี่ยไปเลี้ยงทางความสูงนะครับ นะต้องทำความเข้าใจอย่างนั้นนะครับ โอเคครับผม เนี่ยมีประมาณนี้นะจากช่อง Bakh Thong channel นะครับก็ขอบพระคุณมากๆผมที่รับชมคลิปจนจบนะครับผมนี่ อย่างสวยงามนะครับสวยงามมากครับวันนี้นะครับ ราคาก็เป็นกันเองนะครับย่อมเยา อันนี้ก็เข้าร่มลำไรไว้ก่อนนี่ต้นนี้นะครับ ตากไว้ก่อนนะครับ เอาไว้ให้มันให้รากเขาเขียวๆสักหน่อยนะครับเราจะเอาออกแดดนะครับ เพราะว่าผมก็ตัดรากเขาไปเยอะเหมือนกันนะครับเนาะ เอา โอเคครับผมจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อสวัสดีครับ